ไอ้หนู เดี๋ยวก่อน จะไปไหน
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 เมษายน เป็นเวลาตี 2:56 นาทีแล้วนะครับ วันนี้จะไปส่งโรตารี่อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ โรตารี่ตัวนี้จัดสินเชื่อผ่านสินเชื่อศักดิ์สยามนะครับ ตามผมมาเลยครับ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ พิกัดที่ตำบลท่าสักอำเภอพิชัยอุตรดิตถ์โรตารี่ตัวนี้เป็นโรตารี่รุ่น FTR 1854X มาดูกันครับว่าลูกค้าจะใส่รถไถรุ่นไหน มาดูกันเลยครับ
ครับถึงบ้านลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะครับ ส่งให้กับคุณพ่อนะครับคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
ปณทิตบัวสุดพดา
ครับตำบลท่าสักอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับโรตารี่ FTR 1854X ตัวนี้นะครับคุณพ่อใส่กับรถไถรุ่นไหนครับ
39
ยันมา EF 39นะครับ
มา EF
คุณพ่อนะครับโทษนะครับผมขอสอบถามนิดนึงครับ คุณพ่อตัวนี้จัดไฟแนนซ์นะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมาทางคุณพี่นิดนึงครับ คุณพี่ครับเป็นไฟแนนซ์สาขาไหนครับ
ครับเป็นบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งสาขาท่าสักครับ
สาขาท่าสัก
ตำบลท่าสักอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ครับ
บริการรับจัดสินเชื่อเครื่องมือการเกษตรนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่พร้อมเรื่องซื้อเงินสดก็มาปรึกษาสินเชื่อที่ศักดิ์สยามได้ทุกสาขาใกล้บ้านท่านครับ
ครับนะครับฝากนิดนึงนะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับ อุปกรณ์การเกษตรนะครับจากทางร้านเรานะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ วันนี้นะครับผมจะขอแนะนำวิธีเรื่องการใช้งานและเรื่องการรับประกันนะครับ ครับเริ่มจากทางด้านนะครับ ห้องปืนนะครับพิเศษจากทางร้านเรานะครับเราทำหัวจระบีมาให้นะครับ แล้วก็เป็นลูกปืนใหญ่ ลูกปืนใหญ่ก็จะแข็งแรงทนทานนะครับ
ครับ
นะครับ ขาสกีเป็นขาสกีสองชั้นทางด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นใบแบบไหนครับหนา7
ใบหนา 7 มิลเป็นใบหนาพิเศษนะครับ
จากบริษัทฟาร์มเทค
จากบริษัทฟาร์มเทคนะครับ ของแถมก็จะมียอยนะครับ ยอยแล้วก็มีพวกเสื้อนะครับ สลักครบทั้ง 3 เลยนะครับ นี่ 1 2 3 นะครับ ทางเรารับประกัน 1 ปีนะครับ อะไรพังอะไรเสียติดต่อได้ที่ฝ่ายเทคนิคสินค้าฝ่ายอะไหล่นะครับ มีแผ่นเพจสินค้านะครับ
ทางด้านนี้นะครับเป็นหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์พ่อตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ หัวเกียร์ใหญ่
ครับ
แทบทุกรุ่นของฟาร์มเทคจะเป็นหัวเกียร์ใหญ่แบบนี้ หรือตัว2เมตร20 2เมตร10จะใหญ่กว่านี้2เมตร2เมตร20 2เมตร4แต่หัวเกียร์ใหญ่กว่านี้นะครับหัวเกียร์ใหญ่ดีตรงไหนครับหัวเกียร์ใหญ่คือเฟืองใหญ่ลูกปืนใหญ่ แข็งแรงทนทานนะครับ ตีตาของบริษัทฟาร์มเทคเลยโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็มาที่ห้องโซ่นะครับ ห้องโซ่เป็นโซ่เบอร์120โซ่เบอร์120นะครับแต่เป็นเบอร์120แบบข้อหนา หนาพิเศษจากทางบริษัทฟาร์มเทคนะครับจะแข็งแรงทนทานการยืดได้ดีนะครับไม่มีตอนตั้งโซ่นะครับการตั้งโซ่อัตโนมัติ นะครับตั้งโซ่อัตโนมัติแล้วก็ขาสกีเนี่ยเราปรับตั้งได้4ระดับนะครับคุณพ่อจะใช้งานคุณพ่อ เอาขึ้นสุดนะครับอยากให้ลึกก็คือขึ้นสุดอยากให้กลางๆก็คือใส่เพิ่มขึ้นอีกรูนึง ครับ แล้วก็เรื่องฝาท้ายนะครับเป็นรูปตัว S นะครับ ปั่นได้ทั้งนาและไร่หรือดินแห้งหรือดินน้ำนะครับดินแห้งหรือดินน้ำนะครับเป็นรูปตัว S นะครับฝากระโปรงหนา2ชั้นชั้นละ3มิลรวมเป็น6มิล นะครับรวมเป็น6มิลนะครับตัวนี้จะมีตาแมวดูแล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นใหม่ล่าสุดจะมีตาแมวดูระดับน้ำมันคือ การแบบ น้ำมันขาดหรือน้ำมันดำเราดูตรงนี้ได้ครับหรือมีคู่มือการใช้งานติดอยู่ตรงนี้ก็มีเรื่องน้ำมันเกียร์เบอร์140นะครับระยะเวลาเปลี่ยนหรือระยะเวลาการใช้งาน ระยะขนาดไหนเราดูตามนี้ได้แล้วมีทางนี้ก็มีทางห้องโซ่ก็มี ครับ
ในการซื้อสินค้าจากทางร้านของเรา เราจะมีใบรับประกัน สินค้าให้กับลูกค้าทุกครั้งเลยนะคะ เขียนให้พร้อมกับจัดส่งให้บริษัทค่ะ
แล้วก็เรื่องนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดนะครับสนใจสินค้านะครับอย่าลืมนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามทุกสาขาทั่วประเทศนะครับวันนี้เรามา สาขาอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นครั้งแรกนะครับครับคุณพ่อเห็นโรตารี่ฟาร์มเทคแล้วรู้สึกเป็นยังไงครับ
ดีครับ
รู้สึกสวยงามดีเนาะน่าจะแข็งแรงทนทานนะครับ
ครับ ดูน่าจะแข็งแรงดีครับ
ครับผมวันนี้ผมมาบริการส่งคุณพ่อรู้สึกเป็นยังไงประทับใจหรืออะไรยังไงนะครับพูดได้ครับคุณพ่อมองกล้องได้ครับ
ประทับใจครับดีมากครับ
ประทับใจเนาะ
เร็ว
รวดเร็วทันใจนะครับว่าจะมาส่งก็ต้องมาส่งเนาะ
ทันใจเลย ครับ
ผมมาส่งคุณพ่อโดยไม่ต้องมัดจำเนาะ
ครับ
ตอนนั้นไม่เกินเที่ยงนะครับวันนี้มาถึงประมาณ ไม่เกิน10 โมงนะครับ
ครับ
มาถึงแล้วนะครับคุณพ่อก็จะไปเอาไปใช้งานที่จังหวัดลำปางนะครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับคุณพ่อขอขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับ คัรับสวัสดีครับ
บ